ไปเที่ยวครับวันนี้เราจะไปขับรถเล่นครับ
ไม่มีรถท่อดังนะครับ มีแต่ท่อหมกนะครับ ทำไมรถพี่แรงนะครับ ดูครับวัยรุ่นอินโด
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ่า ของแท้
ช่อง ArmyRacing วันนี้เราจะพากันไปขับรถเล่นนะครับ
ไปใช้ครับเมื่อนี้ ไปไหนครับวันนี้
ไปขับรถเล่นครับ
มีใครบ้างครับ
โอ้โอ้
โอ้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  โอ้จำได้ไหมครับวัยรุ่น เอส สาม ทรงเสง
กลับใจแล้วครับ
กับแจ๊เหรอครับ
กลับใจแล้วครับ
ผมว่าตั้งกล้องผิดทางนี่ช่างแม่มัน เออ นี่ปกติต้องอยู่ทางนี่
ไม่ช่างวะ เอาเอาไม่ตัว
ไปไหนครับไปไหนครับ
ไปเที่ยวครับวันนี้เราจะไปขับรถเล่นครับ
มันกี่โมงกี่ยามแล้วครับมึงจะไปเที่ยว
ขณะนี้ก็เวลาห้าโมงครึ่งครับ
ไปครับออกเดินทางได้
ไป
Let's go
Let's go
ไม่มีรถท่อดังนะครับ มีแต่ท่อหมกนะครับ ครับ เป็นสีขาวพอดีเอ็ดดีจังบักสัง ขับระมัดระวังด้วยนะครับรถพ่วงมันเยอะ
ชิวครับวันนี้
แล้วก็มารอเพื่อนนะทุกคน ทำไมรถพี่แรงกันครับ ดูครับวัยรุ่นอินโด ของแท้
รำคาญรำคาญ
เอา รถดับครับทุกคน
รำคาญรำคาญท่อดังโอ้ยใส่อย่างเฮ้ยไม่ความมาใกล้กูไอ้สัส สวัสดีครับ
รอใครครับ
ผู้ชม ผู้ชมช่องอาร์มี่ครับรอเสียแคปครับ